สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการตรวจ blood ketone หรือตรวจคีโตนในเลือด อุปกรณ์ในการตรวจก็จะมีเครื่องตรวจคีโตน strip ตรวจคีโตน และ heparin blood หรือเลือดที่เจาะใส่จุกสีเขียว วิธีการตรวจฉีก strip ออกจากซอง จะเห็นว่า strip มี 2 ด้าน คือด้านที่มีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์และก็ด้านที่เอาไว้ใช้ดูดเลือด นำด้านที่มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เสียบเข้าเครื่อง ระหว่างรอเครื่อง reset ผสมเลือดให้เข้ากัน เมื่อเครื่องแสดงรูปหยดเลือดกระพริบนำ strip จุ่มในเลือด เครื่องจะทำการทดสอบภายในเวลา 10 วินาที เครื่องจะแสดงค่าเป็นตัวเลข แต่ในเคสนี้มีค่าเป็น low ตามเอกสารน้ำยาจะรายงานว่าน้อยกว่า 0.1 ซึ่งค่าปกติของ blood ketone ในการทดสอบนี้คือน้อยกว่า 0.6 มิลลิโมล per ลิตร การตรวจนี้ช่วยบ่งชี้ภาวะ diabetic ketoacidosis ในผู้ป่วยเบาหวานที่มีอินซูลินไม่เพียงพอใช้งาน หรือเกิดจากภาวะอดอาหาร หรือว่าดื่มสุราจัด แล้วยังช่วยวินิจฉัยแยกภาวะ increased anion gap กับภาวะ metabolic acidosis ด้วย